สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่มีส่วนสำคัญสำหรับคนที่ใช้รถนะครับ เวลาที่เราขับรถเร็วๆนะครับ มันก็จะมีเสียงลมเข้าเสียงจากภายนอกนะครับ ตัวชิ้นยางตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในการ ลดเสียงรบกวนจากภายนอกเข้ามาในห้องผู้โดยสารได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดกับรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆดูว่างานที่ติดตั้งออกมาแล้วจะเป็นรูปทรงแบบไหนนะครับ นี่เป็นรถลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าติดตั้งแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ชมผลงานดีๆกันจากทางร้าน SK Audio sound นะครับ ทางร้านอยู่ที่รังสิต คลองสองเส้นธัญบุรีนะครับ เส้นที่เราจะไปนครนายกนะครับ หาไม่ยากครับ search ใน Google หรือใน Facebook ก็มีนะครับเนี่ยครับกาวก็จะเป็นของ สาม เอ็ม นะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดที่ จุดที่เราจะต้องทำการติดตั้งก่อนนะครับ ทุกจุดเพื่อความสะอาดเพื่อกาวที่จะได้ติดตั้งได้ค่อนข้างแน่นไม่หลุด สำหรับรถนะครับ ก็จะมีแบบสี่ประตูห้าประตูนะครับ ถ้าเป็นรถห้าประตูเราก็จะติดตัวส่วนด้านท้ายด้วย นะครับ ถ้าเป็นรถสี่ประตูเราก็จะติดอยู่แค่ประตูสี่บานเท่านั้นนะครับ นี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับ รถหนึ่งคันนะครับ โปรโมชั่นติดคันละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ฟรีค่าแรงติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับ ลูกค้ารอรับกลับบ้านได้เลยนะครับนี่กำลังช่างกำลังทำความสะอาด ขั้นตอนนะครับเราก็จะเริ่มครับ ตัวคิ้วยางเนี่ยครับแกะกาวออก แล้วก็เริ่มติดตั้งตามขอบ เวลาที่ประตูเราปิดมันจะสัมผัสกับตัวเนื้อยางทำให้ ลดเสียงลมจากภายนอก เข้ามาในห้องโดยสาร นะครับ ก็ค่อยๆไล่ไปตามจุดโค้งเว้าของตัวรถ นี้จะเป็นส่วนของประตู ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประตูด้านหน้านะครับ ช่างกำลังทำการติดตั้ง นะครับ ก็จะติดจากขอบด้านใน ครับ ก็ติดค่อยๆไล่ไป นะครับ เดี๋ยวเราชมวิธีการติดตั้งนะครับ ช่างก็จะมีความชำนาญ เพราะว่าค่อนข้างติดบ่อย นะครับ นะดูด้านหลังก็จะเป็นด้านบนนะครับ ก็ค่อยๆติดไล่ไปนะครับนี่ครับจะเป็นเส้นอย่างนี้ครับ นะครับ ประตูบานหลังนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานมาก ช่างติดบ่อยจนชำนาญนะครับ ก็จะติดค่อยๆไล่ลงมาจนข้างล่าง ช่วงโค้งช่วงเว้านะครับ ตัวยางจะไม่ได้แข็งทำให้การติดตั้งเข้ามุมได้ง่ายขึ้น สวยงามและ เรียบร้อย ครับด้านหลังก็กำลังจะเสร็จแล้วครับ ก็จะเดินคิ้วยางมาชนกัน แล้วเราก็ตัด นะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวพอเวลาเราปิดประตูลมก็จะเข้าห้องโดยสาร ถือว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยได้มากครับ โอเค เสร็จแล้วครับหนึ่งบาน เดี๋ยวเรามาดูจากจุดเริ่มต้นนะครับ เราไล่มาตามขอบของ ส่วนของประตูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของประตูด้านหน้านะครับ เนี่ยครับ ก็จะค่อยๆไล่ลงมาตามขอบสันประตู ตอนนี้ประตูด้านหลังเราเสร็จไปแล้วหนึ่งบาน ก็เริ่มที่ประตูด้านหลังขวานะครับ ก็กำลังจะทำการติดตั้ง ประตูด้านหน้านะครับ ก็ กำลังจะเสร็จไปอีกหนึ่งบานนะครับ ติดตั้งหนึ่งคันใช้เวลาไม่นานนะครับ ลูกค้าสามารถรอรับกลับได้เลยนะครับ เฉลี่ยแล้วไม่เกินหนึ่งชั่วโมง นะครับอันนี้จะเป็น ด้านมุมด้านใน ครับ ติดมาเพื่อให้มันชนกันกับ จุดเริ่มต้น นะครับ มันก็จะติด แล้วก็จะมาชนกัน นี้บานด้านหลังนะครับ ช่างเขากำลังทำการติดตั้ง โอเคครับ ประตูหน้าขวานะครับ ด้านคนขับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากจุดที่เราติดตั้ง นะครับ ก็จะไล่มา ขอบรอบเลยนะครับ ยางตัวนี้จะเป็นยางที่ไม่ได้แข็ง ยางจะให้ตัวได้นะครับ เนี่ยครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ มันก็จะติดเป็นเส้น นะครับ เราลองปิด ตอนนี้ช่างก็เริ่มมาทยอยติดทางบ้านหน้าแล้วนะครับ